กำลังกายนะคะ โดยกลุ่มงานนะคะ เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะค่ะ
ก็
นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปค่ะ
นะคะขอเรียนเชิญนายแพทย์กันลิมกุลนะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์นะคะ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้ากล่าวเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เพื่อป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดสมองในวันหลอดเลือดสมองโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเรียนเชิญค่ะ
และขอเรียนเชิญนะคะ แพทย์หญิงศศิธรพินิจผลนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานอายุรกรรมนะคะค่ะ ขอกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการในครั้งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เนื่องในวันหลอดเลือดสมองโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ World Stroke day สองพันยี่สิบสอง ขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์เป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เนื่องในวันหลอดเลือด สมองโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์คนที่หนึ่ง โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า นายแพทย์กันลิมกุล ได้เปิดโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เพื่อป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง เนื่องในวันโรค เนื่องในวันหลอดเลือดสมองโรคประจำ หลอดเลือดสมองโรคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเรียนเชิญค่ะ
ปัจจุบันโรคหลอดเลือดสมอง เป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญ เป็นภัยเงียบที่น่ากลัวอย่างยิ่ง เพราะไม่มีใครรู้ว่าวันนี้เรายังดูแข็งแรง พูดคุย ทำกิจกรรมอะไรได้ตามปกติ สุดท้ายก็ขอขอบคุณผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่านะครับ สามารถมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ขออวยพรให้ท่านให้การดำเนินงานดังกล่าวในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ไว้ ตามที่วางไว้นะครับ บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วกระผมก็ขอเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เพื่อป้องกันการเกิดหลอดเลือดสมอง เรื่องในวันหลอดเลือดสมองโลก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า World Stroke Day สองพันยี่สิบสอง ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
แรกนะคะให้ขาชิดกันค่ะขาชิดกันขาชิดค่ะขาชิดค่ะ ขาชิดแล้วได้สิบวิไหมนับหนึ่ง ค่ะ
แต่ว่า อันนี้ก็ขอให้คนไข้อยู่ในสภาวะที่เป็น
ค่ะยายก็จะแนะนำคนไข้เกี่ยวกับการที่เราใช้ยานี้
ข้อสำคัญอะไรบ้าง ในการแจ้งเหตุของผู้ป่วยสโตรกนะคะ
นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าค่ามันมีความต่ำกว่าปกติเนี่ยมันหมายถึงว่า
สวัสดีค่ะ ก็แพทย์หญิงณัฐวลีกาญจนะอุทัยนะคะ วันนี้ก็คือจะมาให้ความรู้พื้นฐานเนาะเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่ขั้นตอนการเข้าฐานต่างๆนะคะ
อ่อนแรงซีกซ้ายปุ๊บ
เข้าห้องน้ำเสร็จก็ออกจากห้องน้ำก็โทรโทรศัพท์ไปหาน้องสาวครับ น้องสาวก็มา แล้วก็ ออกไป น้องแจ้งหนึ่งหนึ่งหกเก้าแล้วผมก็ไป จะไปโรงพยาบาลไทรน้อยครับพอดีโรงพยาบาลไทรน้อยครับติดต่อทางศิริราช
หลังจากนี้นะคะคนไข้ นั่งประจำฐาน
ได้นะคะแต่ว่าก็ คนที่รักษาต้องมาสถานที่
ก็จะมาแนะนำเรื่องของอาหาร หวานมันเค็มนะคะเอออาหารหวานจะได้ยาลดไขมันธรรมดาธรรมดาขนาดไม่เยอะก็คือแค่ตัวนี้
เดินมาแปะหัวใจก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะได้เดินมารับของที่ระลึกก่อนกลับบ้านทีเดียวนะคะ ห้องน้ำก็ได้นะคะ อย่าลืมเอาหัวใจนะคะมาติดแสดงความคิดเห็นทางหัวใจทางหน้าเวทีได้เลยนะคะ